ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Odoroki Channel กับรายการสอยมารีวิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะชวนทุกคนมาแกะกล่องแล้วก็รีวิวฟิกเกอร์ที่เราไปสั่งมาจากเว็บไซต์ของญี่ปุ่นกล่องนี้กันค่ะ ซึ่งกล่องนี้มีมูลค่า 3,000 บาท เป็นค่าฟิกเกอร์บวกค่าขนส่งจากญี่ปุ่นมาไทยแล้วก็ค่าภาษีนำเข้าทั้งหมดแล้วนะคะ กล่องประมาณนี้ คือความตื่นเต้นของการแกะกล่องนี้คงไม่ใช่ว่ามีอะไรอยู่ข้างในบ้าง เพราะว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนกดสั่งซื้อมาเอง เราก็จะรู้เนาะว่าเราสั่งฟิกเกอร์ตัวไหนมาบ้างใช่ไหมคะ แต่ว่าไอ้ที่มันตื่นเต้นก็คือเราไม่รู้เลยว่าสภาพของฟิกเกอร์แต่ละกล่องที่เราได้มาจะเป็นยังไง เพราะว่าเว็บ surugaya.jp เนี่ยนะคะ เขาจะขายทั้งฟิกเกอร์มือ1มือ2เลย แล้วก็ที่เรากดสั่งซื้อมาส่วนใหญ่ มันจะขึ้นสถานะเอาไว้ว่าเป็นสินค้ามือ2หรือใช้แล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็ราคาค่อนข้างถูกมากเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูฟิกเกอร์ข้างในกันนะคะว่า 3,000 บาทที่เสียไปจะฟินหรือจะ fail ยังไง เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ งั้นเดี๋ยวเราขอตั้งชื่อกล่องกล่องนี้ว่ากล่องลุ้นแล้วกันนะคะ เพราะว่า เราจะต้องมาช่วยกันลุ้นของข้างในกันว่าสภาพจะเป็นยังไงบ้าง งั้นเรามาเริ่มเปิดดูจากกล่องแรกกันก่อนเลยนะคะ กล่องนี้เลยแล้วกัน ทาดา เป็น Mobile Suit Gundam Internal Structure RX 782 Weapon Version นะคะ ที่เราสั่งมานะคะ เป็นเวอร์ชันที่เป็นเคลียร์ครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ ลงสีครึ่งหนึ่ง เป็นเวอร์ชัน A นั่นเอง อันนี้ สภาพของกล่องเนี่ยดูแล้วยังไม่ได้มีการแกะ มานะคะ เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยดีกว่า น้องยังอยู่ในพลาสติกใสนะคะ ผ่านไปหนึ่งตัวค่ะ ตัวแรกเป็นยังไง ฟึบวางไว้ตรงนี้ก่อนนะ เรามาแกะตัวที่2กันเลยดีกว่า สารภาพก่อนนะคะว่าไม่รู้จักคาเมนไรเดอร์แต่ว่าไอ้ที่กดสั่งซื้อมาเนี่ยเพราะว่าราคามันถูกมาก ราคาที่โชว์อยู่อันนี้นะคะ เป็นราคาที่เขาขายที่ญี่ปุ่นที่ร้านของเขา แต่ว่ามันไม่ใช่ราคาที่เราได้มานะ ราคาที่เราได้มามันเป็นหลักร้อยเยนแล้วเดี๋ยวจะเปิดราคาให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันเนี้ยก็ต้องขออภัยเรื่องข้อมูลด้วยเพราะว่าไม่รู้จักจริงๆ งั้นเดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันนะคะ สภาพกล่องก็เหมือนกล่องแรกนะคะ เหมือนกันดั้ม ก็คือยังไม่มีรอยแกะใดๆเลย แล้วก็มีพลาสติก อย่างนี้หุ้มอีกชั้นหนึ่งนะคะ น้องมาเป็นตัวเป็นตนแบบนี้เลยนะคะ ยังไม่ได้แกะเลย เฮ้ เสร็จแล้วค่ะ ตัวที่สอง วางไว้ตรงนี้ก่อน โอเค เรามาเริ่มกล่องที่3กันเลยค่ะ เป็นสไปเดอร์แมนนะคะ เวอร์ชั่นของคุณไมล์ โมราเลสนะคะ อันนี้เป็นงานของเซกานะคะ เป็นงานตู้คีบ นี่ด้านบนกล่อง น่ารักดีเนอะ เป็น comic เป็นงานฉลองครบรอบ 80 ปีของ Marvel Comics นะคะ นี่ค่ะน้องมาแบบนี้ เย้ เสร็จแล้วตัวที่3แล้วนะคะ กล่องถัดไปขอสลับเป็น figure น้องผู้หญิงบ้าง เรมูรามู อันนี้เป็นน้องเรมน้องแรมเวอร์ชั่นจิบินะคะ มาเป็นแพ็คคู่ โอ้แต่อันนี้เห็นไหมน้องแกะมาแล้วนะคะ อันนี้มือสองชัวร์ๆแล้วล่ะ แต่ว่าสภาพกล่องของน้องคือเนียนกริบเลยนะคะ แต่ว่ามีการแกะแล้ว แกะแค่กล่องนะคะทุกคน แต่ว่าของข้างในก็คือยังอยู่ในแพ็ค อันนี้น้องเรม ส่วนของน้องแรมก็ยังอยู่ในแพ็คเหมือนกันค่ะ ยังไม่ได้แกะเนาะ แกะแต่กล่องข้างนอก งุย น้องน่ารักมากเลยทุกคน วางน้องไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 5 กล่องนะทุกคน เดี๋ยวเรามากล่องต่อไปกันเลย ในเมื่อเรามีสไปเดอร์แมนเวอร์ชันคุณไมล์ มอราเลสแล้ว เราก็ควรจะมีเวอร์ชันคุณ พีเตอร์พาร์เกอร์เป็นงานเดียวกันนะคะ เป็นงานฉลองครบรอบ 80 ปี Marvel Comics เหมือนกัน เป็นงานตู้คีบของเซกานะคะ อันนี้ยังไม่ได้แกะกล่องเหมือนกัน มือขาด เสร็จแล้ว วางตรงนี้ ลุยต่อกับกล่องที่ 7 กันเลยค่ะ น้องริมูรูนั่นเอง อันนี้เป็นงานเอสเพรสโตของบันเพรสโตนะคะ เป็นตู้คีบเหมือนกัน สภาพกล่องน้องก็มากับพลาสติกใส หลังจากที่แกะพลาสติกออกแล้วนะคะ มาดูก่อน กล่องนี้ก็ยังไม่ได้แกะมานะคะ น้องก็ยังไม่ได้ถูกแกะมาเหมือนเดิม น้องยืนตรงนี้ก่อนนะ ผ่านไปแล้วทั้งหมด 7 กล่องค่ะทุกคน แต่ว่ามันยังไม่หมด เดี๋ยวเราขอพักมาแกะกล่องสุ่มนิดนึง อันนี้เป็นกล่องสุ่มจริงๆ เพราะว่ามันคือฟูรุตะช็อกโกเอ็กนั่นเองค่ะ เป็นช็อกโกเอ็ก Hello Kitty Collaboration Plus นะคะ ก็คือน้องคิตตี้ไป collab กับคนอื่นนั่นเอง เดี๋ยวเราไปแกะดูกันว่าเราจะได้อะไรนะ เรามาเริ่มที่กล่องแรกกันเลยนะ เฮ้ย ทุกคนดูดิ
ไข่กลายเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้ว
คือมันร้อนมากแล้วเขาก็อยู่ในกล่องอ่ะ เราก็ยังไม่ได้เคยแกะออกมาเลยนะคะ แล้วก็ลืมไปแล้วด้วยว่าเราสั่งช็อกโกเอ็กมา อันเนี้ยคือจริงๆเราก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะกินอยู่แล้วนะ แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะละลาย
เย้ยแล้วมือหมดแล้ว
กลับมาแล้วค่ะ หลังจากที่พาน้องไปทำความสะอาดมาทั้งสองฟองนะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเราจะได้น้องคิตตี้ collab กับใคร เป็นคุณโยชิกิ X กับ Hello Kitty นั่นเอง ผ่านไปแล้วสำหรับฟองแรก ฟองต่อไปค่ะ รัสข้าว รัสข้าว อุ้ยขยะ คิตตี้เวอร์ชัน salaryman นั่นเอง น้องก็น่ารักนะ วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ ถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วเราก็ไปแกะกล่องถัดไปกันเลย คุณกิน เป็นคุณกินทามะนะคะ กินทามะ Styling 3 ที่เราซื้อมาจะเป็นคนนี้ กินปาจิเซนเซนะคะ และนี่นะคะก็คือยังไม่เคยแกะออกมาจากถุงเหมือนเดิม เอาจริงๆคุณกินก็ยืนได้ด้วยตัวเองแล้วนะ แต่ว่าเขามีเสาค้ำมาให้ด้วยนะคะทุกคน คุณกินก็ยืนได้นะ ก็แข็งแรงดีมากด้วยอะ่ะ ยังไม่ใส่เสาค้ำแล้วกันเนาะ โอเค พร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกล่องถัดไปกันเลย อุ๊ย แอบบอกก่อนทุกคนเหลือ2กล่องสุดท้ายแล้วนะคะ ท่าน นี่คือ2กล่องสุดท้ายของเราค่ะ One Piece Log File Selection Fight Volume 1 แล้วก็ Volume 2 Volume 1 เป็น Zoro Volume 2 เป็น Sanji อันนี้เป็นสติกเกอร์แมวทองนะคะ ทั้ง2กล่องเลย แล้วก็เทปใสค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะ ก็คือของใหม่ ไม่แกะกล่อง ในราคามือสอง เดี๋ยวค่อยให้ดูราคาอีกทีนะคะว่าได้มาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยนะ ขอเริ่มที่โซโลก่อน โหมันดีงามสำหรับคนเอ๋อๆอย่างเราอ่ะที่ประกอบอะไรไม่ค่อยจะเป็นอ่ะ อันนี้ส่วนของ base หรือว่าฐานกับเอฟเฟกต์น้อยๆนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของ ตัว เสร็จแล้วค่ะทุกคนโซโลของเรา ยังไม่จบจ้ะ เหลือซันจิอีกตัวหนึ่ง ขอเวลาประกอบก่อนนะคะ คุณโซโลวางอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ ซันจิไม่มีวิธีประกอบแสดงว่าต้องง่ายแน่เลยอ่ะ อ๋อ ซันจิง่ายแหละ มีแค่นี้ค่ะทุกคน 3 ชิ้น เสร็จแล้วซันจิง่ายมากเลย เดี๋ยวเราลองเอา2คนมาประกอบกันก่อนนะคะ เสียงเอสอาร์ดีมากเลยอะ เย้ เรียบร้อยแล้ว และนี่คือน้องๆทั้งหมดจากกล่องฟิกเกอร์ราคา 3,000 บาทจากญี่ปุ่นค่ะ ที่เราเรียกมันว่ากล่องลุ้นนั่นเอง ซึ่งรอบนี้ในส่วนตัวของเรานะคะ เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างฟินแหละ เพราะว่าสภาพของฟิกเกอร์ก็ดี แล้วก็สภาพของกล่องแต่ละกล่องมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ใครมีความคิดเห็นยังไงกับกล่องลุ้น 3,000 บาทกล่องนี้ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะ และในส่วนของราคาที่เราบอกไว้ว่าจะเปิดให้ดูนะคะ อันนี้คือราคาทั้งหมด ราคารวมจะอยู่ที่ 5,268 เยนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแต่ละตัวที่เรากดสั่งซื้อมาเนี่ย ราคาเท่าไหร่กันบ้างนะคะ น้องเรม น้องแรม มาเป็นแพ็คคู่นะคะ ราคาอยู่คู่ละ 800 เยน เฉลี่ยแล้วก็คือตกตัวละ 400 เยนเนาะ แล้วก็ถัดไปเป็นคุณกินนะคะ เป็นกินทามะสไตลิ่ง 3 อยู่ที่ 200 เยนค่ะ ถัดมาเป็น Choco Egg Hello Kitty นะคะ จะอยู่ที่กล่องละ 170 เยน โอเค ถัดไปค่ะเป็น Kamen Rider เราได้มาในราคา 238 เยนทุกคน นี่แหละคือเหตุผลว่าทำไมเราถึงหยิบเขามา โดยที่เราไม่รู้จักเขาเลย มาดูต่อไปค่ะ เป็น Spider-Man อยู่ที่ 490 เยน ส่วนเวอร์ชัน Miles Morales อยู่ที่ 300 เยน ถูกมากเลยทุกคน ถัดไปเป็น Mobile Suit Gundam นะคะ ราคาอยู่ที่ 700 เยน ก็ถือว่าราคาโอเคเลยนะ ส่วนน้องริมูรุนะคะอยู่ที่ 480 เยนทุกคน แล้วก็ 2 ตัวสุดท้ายนะคะ One Piece Log File Selection Fight Volume 1 แล้วก็ Volume 2 ที่เป็นโซโลแล้วก็ซันจิตัวละ 860 เยนค่ะทุกคน เอาละค่ะ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้สำหรับการแกะกล่องลุ้นราคา 3,000 บาทของเรา ใครที่มีความคิดเห็นยังไงกับการแกะกล่องลุ้นวันนี้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ หรือว่าถ้าใครมีคำถามหรือมีอะไรอยากจะพูดคุยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะคะ และในคลิปถัดไปก็ยังจะเป็นการแกะกล่องลุ้นอยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคน เพราะว่าเราสั่งซื้อมาเรื่อยๆเลย แล้วบางกล่องก็มากองอยู่ที่บ้านแล้วนะ แต่ว่าโชคดีที่มันไม่มีช็อกโกเอ็กแล้ว ยังไงก็ฝากทุกคนรอติดตามคลิปใหม่เร็วๆนี้นะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะคะ ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เอาไว้มาเจอกันในคลิปหน้าเร็วๆนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย